หน่อยอืมไอพรอ่ะยกขึ้น ยกขึ้น ยกขึ้นสูง กดลง กดลง
หืม
กด กดหน้าลง อืม ยกขึ้นอีก
อ๋อ
ยกขึ้นอีกยกขึ้นสูง
ป้าพรต้องต้องดูคลิปอันนั้น
ยกขึ้นสูงอีกสูงสูง
เต้งต้องดูคลิปอันที่ให้หญิงถ่ายแล้วให้กดลงอ่ะ
ยกขึ้น อ้าวกดลงกดลง กดลง
อะไรอะไรเฮีย
พอกันเลยพอกันเลย
เดี๋ยวก็เป็นเฮีย
นี่คือนี่คือกดลง
อืม
ยกสูงสูงยกสูง อันนั้นมันเงยหน้า
อืม
ยกกล้องสูงสูง
ยกตรงตรงๆสูงก่อน ยกยกขึ้นไปดิ
อ่ะพี่เมนทำตามเฮียเลย
เนี่ยยกของสูง
เดี๋ยว
อ่ะ
กดลง กดลง กดหน้าลง
โอ้ย
เหมือนพี่หญิงเลย
เนี่ยเนี่ย
จะไปหาเตอร์แพ้ของ
อ่ะ
อืม
เออเนี่ยกดลง
อืม
เงยหน้าขึ้น กดหน้าลง
อิ่มยัง
อ่ะยกสูงสูง
อิ่มยังลูก
ยกกล้องสูง กดลง กดลง
เจ๊อิ่มไหมล่ะ
ไม่ถามดิหนูอิ่มยัง
อ้าว
ยกสูงสูงกดลง
อิ่มยังคะ อืม
ไม่หมายถึงกุ้งอ่ะอิ่มไหม
นี่กดลง
อิ่มอยู่
อันนี้แหงนขึ้น
อ๋อ
แหงนขึ้นก็คือเห็นท้องฟ้านี่ไง
หมดแล้วนะ
นี่กดลง
อืม
อันนี้ อันนี้กล้องลง อันนี้กล้องขึ้น
ไหนถุงอ่ะ ขอถุงหน่อยเฮีย
นี่กดลง เนี่ย
ถุงขยะเนาะ
เวลาถ่ายอ่ะมันก็ต้องแบบว่า เนี่ยถ่ายกดลงเงี้ยนะ
อืม
อืมถ้าเราถ่ายเฉยๆเงี้ยจะเห็นเหนียงเราจะอ้วน
อืม ค่ะ
อืมนะเห็น
พี่บอลกินหมดค่อยค่อยดื่ม
อ่ะถ้ากดเนี้ยจะไม่เห็นเหนียงใช่ไหมเนี่ยเนี่ยอ่ะสวยเลยไหม
ขอถุงขยะหน่อย
อ๋อ
อย่างเงี้ยเราดูเหนียงนี่เห็นคอเห็นไหม
ได้ไหม
อ่า ค่ะ